ทดสอบ OTDR JDSU MTS 2000 ก่อนจัดส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟิร์มแวร์ JDSU เดิมนะ ยังไม่ได้อัพนะครับ เดี๋ยวมาดูการ test นะครับ อันนี้ผมใช้ dummy load นะครับ 4 กิโลเมตรนะ อันนี้ต่อสายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลอง test ดูนะครับ ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เครื่องที่ส่งไป Test ยิงกราฟได้นะครับ เดี๋ยวรอประมวลผลสักครู่ อ่ะ ติดแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ระยะสายอยู่ที่ 4.9 กิโลเมตรนะครับ นี้ตาม dummy load เลยนะ เครื่องที่จะส่งไปนะครับ มาดูว่าจะเป็น serial number อะไรนะครับ ที่ถูกจัดส่งออกไป ขออนุญาตถอดสายก่อนนะ เครื่องที่ส่งไปนะครับ ก็สภาพนี่เครื่องนี้เลยนะครับ มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ มีอะแดปเตอร์ให้ Serial number ของเครื่องนะครับ ที่จะถูกจัดส่งออกไปก็จะเป็น serial number ลงท้ายด้วย 4940 นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ 4940 ตรงนี้เลย การ์ดก็จะเป็นลงท้ายด้วย 00470 นะครับ ก็เป็นเครื่องนี้เลยนะครับ ที่ส่งออกไปนะ เป็นเครื่องที่ผม test เลยนะครับ เพื่อยืนยันว่าตัวเครื่องที่ test กับตัวเครื่องที่ถูกจัดส่งออกไปเป็นเครื่องเดียวกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ